บริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชน ร่วมกับพันธมิตรผลิตภัณฑ์นมพร้อมดื่มแบรนด์ชั้นนำของไทย ร่วมส่งต่อนม UHT จากการจัดกิจกรรม World Milk Day วันดื่มนมโลก at Big C ปีที่ 9 Big C สนับสนุนให้คนไทยมีสุขภาพดี โดยกิจกรรมส่งมอบนมได้ดำเนินการมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานำโดยนายอัศวิน นางถาปณีเตชะเจริญวิกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ และรองประธานกรรมการบริหารบริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการด้านการพัฒนาและส่งเสริมความร่วมมือในสังคมจำนวน 72 โครงการในกลุ่ม BJC Big C โดยได้รับเกียรติจากพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนรับมอบนม UHT จำนวน 133,893 กล่อง เพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่โรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาจำนวน 153 โรงเรียนใน 33 จังหวัด
ค่ะก็ในนามของ Big C เองนะคะโดยคุณอัศวินและคุณถาปณีเตชะเจริญวิกุลเนี่ยจริงๆแล้วท่านได้มอบนโยบายให้กับทีมงานชัดเจนนะนอกเหนือจากการดูแลลูกค้าส่งมอบสินค้าที่มีคุณภาพราคาดีๆให้กับลูกค้าแล้วเนี่ยในการดูแลสังคมก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายที่เราให้ความสำคัญนะคะในเรื่องของกิจกรรม World Milk Day วันดื่มนมโลก at Big C เนี่ยเราจัดต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่ 9 แล้วนะคะและปีนี้นะคะก็เป็นปีที่พวกเราเองมีความยินดีอย่างยิ่งเพราะเป็นปีที่ในหลวงของเราเนี่ย เฉลิมพระชนมพรรษาครบ6รอบนะคะ72พรรษาเราก็มีกิจกรรมนะคะให้ลูกค้าเนี่ยได้ร่วมกันนะคะ ซื้อผลิตภัณฑ์นมชั้นนำนะคะจาก 26 พันธมิตรคู่ค้าของเราแล้วเนี่ยยังได้ร่วมบริจาคด้วยเพราะว่าทุกๆการซื้อ1ลังนะนม UHT แบบใดก็ได้ชนิดใดก็ได้ขนาดใดก็ได้นะคะก็ถือเป็นการร่วมบริจาคนม1กล่องนะคะซึ่งปีนี้เราได้นมค่อนข้างเยอะเลยที่จะส่งมอบต่อนะคะให้กับโรงเรียนแล้วก็ ส่งต่อให้กับเด็กไทยที่ยังขาดโอกาสอยู่ค่ะก็จริงๆวันนี้เนี่ยเราต้องบอกว่าเราได้ รับบริจาคนมจำนวนมากเลยนะคะปีนี้เราได้มากกว่า เรียกว่า 166,220 กล่องนะคะแล้วก็เราแบ่งนมที่จะบริจาคเนี่ยออกเป็น2กลุ่มนะคะกลุ่มหลักเลยก็คือเราส่งมอบไปยัง โรงเรียนในถิ่นทุรกันดารมากถึง143โรงเรียนนะคะก็มากกว่า 150,000 กล่องเลยนะคะ มั่นใจได้แน่ๆว่าทุกๆนมที่เรารับบริจาคมาเนี่ยไปถึงมือน้องๆเด็กไทยนะคะในถิ่นทุรกันดารจริงๆแล้วก็นมอีกส่วนหนึ่งค่ะวันนี้พวกเราก็มาร่วมทำบุญนะคะให้กับสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทนะคะซึ่งปีนี้เราทำกันเป็นปีที่2แล้วก็ได้ รับบริจาคมาอีกส่วนหนึ่งมากกว่า 12,000 กล่องนะมาที่นี่อย่างน้อยก็ที่สุดเราก็คิดว่าได้แบ่งเบาภาระของสถานสงเคราะห์นะคะแล้วก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่ทั้งเราแล้วก็ลูกค้าของเรารวมทั้งพันธมิตรเนี่ยได้ร่วมกันทำร่วมกันต่อเนื่องมาแล้วเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้เราจะทำยังคงทำต่อไป ตลอดไปค่ะ
ค่ะก็ในนามสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทซึ่งอยู่ภายใต้สังกัดกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะก็รู้สึกยินดีนะคะแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทางบริษัทบิ๊กซีนะคะแล้วก็พันธมิตรนมพร้อมดื่ม UHT ทุกท่านนะคะที่ให้การสนับสนุนเด็กๆของเราที่อยู่ในบ้านซึ่ง เด็กๆของเราก็จะมีอายุตั้งแต่0ถึง6 ปีนะคะในส่วนที่เป็นนม UHT ก็เด็กๆในช่วงที่เป็นวัยของเขาก็จะได้ดื่มนมนะคะเราก็จะมีให้เด็กๆได้ดื่มนมทุกวันนะคะเพื่อว่าส่งเสริมสุขภาพร่างกายให้เขาเจริญเติบโตที่สมวัยต่อไปค่ะโดยความร่วมมือของทางบิ๊กซีแล้วก็พันธมิตรต่างๆก็กราบขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ